ถ้ามักก็กดไลค์ถ้าสนใจก็กดแชร์ ให้คนเขาเบิ่งหลายๆครับ
ถ้าว่าผู้ใด
<laughs> ขอฝากนำแหน่ครับ
ถ้าว่าพี่น้องชาวไทยคนใด ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝาก
ก็ <laughs> น่าอาย
สมมุติไปทำบิดเนาะ ไปเฮ็ดงานทำบิดนี่ฮะเว้าภาษาไทยนี่แบบว่าเขินบ่
<laughs> เว้าบ่เป็น <laughs> เว้าบ่ออกแล้วบ่เป็นเขาเว้ามาก็บ่รู้ยามเขาใช้มาก็จักแม่นหยังแนวรู้ก็รู้แนวบ่รู้ก็บ่รู้เลย
¿Qué onda, muchacho? Arriba las manos, gabacho moreno, penetra tu barrio.
โอเค
สบายดีเนาะมื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับบ่าวนิรันดรคือเก่าเนาะ มื้อนี้บ่าวนิรันดร แบบสิมาสัมภาษณ์ แรงงานลาวที่ว่าเคยไป เฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยเนาะมื้อนี้ก็ตอนนี้เพิ่นได้มาเฮ็ดงานอยู่นำบ่าวนิรันดรอยู่นี่เนาะก็ หลายเดือนเติบแล้วเพิ่นมาเฮ็ดเนาะแต่บ่าวนิรันดรนี่ยังบ่ทันได้ ถ่ายเนาะบ่ได้ยังบ่ทันได้สัมภาษณ์เพิ่นจักเทื่อเนาะมื้อนี้มีโอกาส ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าพักผ่อนเนาะพักเที่ยงเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ไป นั่งอยู่อันนั้นพุ่นเนาะ เป็นมาพุ่นบ้างพุ่นเพิ่นไปนั่งอยู่กระท่อมพุ่นเนาะ เพิ่นนั่งทาอยู่กระท่อมเนาะ จักหน่อยนี่สิไปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะว่าเป็นจังไดเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวนิรันดรเนาะโอเคไปรับชมได้เลย โอเคสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาก็สิไปถ่ายไปสัมภาษณ์อันแรงงานลาวที่เคยไปทำงานอยู่ไทยเนาะ เพิ่นไปทำงานอยู่ไทยก็หลายปีเนาะแล้วก็เพิ่นตอนนี้เพิ่นได้มา อยู่นำบ่าวนิรันดรอยู่นี่เนาะก็หลายเดือนแล้วแต่บ่าวนิรันดรบ่ได้ถ่ายตอนนี้ก็โอเคไปเลยเนาะเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้เนาะเฮา ไปเบิ่งเลยนี่เพิ่นอยู่กระท่อมน้อยนะเด้ฮอดแล้วนี่ นั่งตัวโปดอยู่นี่เนาะ <coughs> สบายดีสหาย
สบายดีแน่นอน
เออโอ้ย มื้อนี้ สิมาสัมภาษณ์เนาะ
ตามได้
สิถามอันนี้ก็แม่น กระท่อมน้อยเนาะ
เป็นกระท่อมน้อย
เพิ่น เป็นจังไดมาเฮ็ดงานอยู่นี่
ก็
ฮะ
ได้อยู่พอได้อยู่พออยู่บ้านเฮาเมืองเฮาเองก็ไคอยู่
พอได้บ่ อัน
ข้าวน้ำก็บ่ค่อยได้ซื้อปานใด
แต่ก่อนเนาะแต่ก่อนเคยไปเฮ็ดงานอยู่ไทยบ่
เคยอยู่เคยไปหลายเทื่อสี่เทื่อ
เคยไปจักเทื่อประเทศไทย ไปไทยสี่เทื่อ
สี่เทื่อแล้ว
ว่ากันว่าอยู่ประเทศไทยคือบ้านของเราเองเนาะ คือบ่
บ่คือแหล้วเนาะ
ไปมาสะดวกบ่ตอนแต่เก่า
ก็ยากแหน่แหละแต่เก่าบ่ได้เฮ็ดบัตรลักลี้ไปยาก
ยากแน่ ลักลี นะอันนี้เป็นโจรนะนี่
<laughs> ลักลอบเข้าไปเนาะมันก็ยากแหน่ละ ลักลอบเข้าผิดกฎหมาย
เคยไปถือกฎหมายอยู่บ่
เคยอยู่สองเทื่อ
เคยสองเทื่อเนาะเฮ็ดบัตรเนาะ
เฮ็ดบัตรไปแหน่
เฮ็ดบัตร
บัตร
อันนี้เนาะตอนนี้เนาะเพิ่นเนาะ
สปอร์ต แม่น
พาสปอร์ตเนาะพาสปอร์ตเฮ็ดพาสปอร์ตนี่เท่าใดเฮ็ด
4,000 5
4,500 4,500ได้จักเดือน
4,500มันก็ได้แต่เดือนเดียวแหละทุกเดือนก็ต้องไปต่อ
ไปต่อเออ
ไปต่อ ไปต่อทุกเดือน
ตอนนี้คิดอยากไปไทยอีกบ่
บ่
เป็นหยัง
ไปยากเนาะโควิด <laughs>
<laughs>
มีโควิดก็อยากไปกันนั่นนะ
โอเคเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมาถามมันละเอียดให้พี่น้องเฮาได้รับได้ชมเนาะ นี่เนาะเพิ่นเนาะ อัน ไปไทยนี่เฮ็ดงานอิหยังเคยย้ายงานบ่
หลายหลายอย่างเฮ็ดงานสวนทุเรียนก็เฮ็ด
เฮ็ด
งานร้านหมูกระทะก็เฮ็ด
บ่
หลายอย่างหลายแนวงานโรงงานลูกชิ้นโรงงานเสื้อผ้าจั่งซี้ขายผ้า
เฮ็ด ขายผ้าเนาะ
โรงงานปั๊มอยู่ปั๊มก็เฮ็ด
ปั๊มเติมปั๊มบ่เติมน้ำมันเนาะ
แม่น เติมน้ำมันเติมแก๊ส
เออเติมแก๊ส เบิ่งสิอันน่ะไปพุ่นแบบว่ามักเฮ็ดงานอิหยังที่สุดแบบมัก
มักบ่
เอองานแต่ละอย่างเฮ็ดไปตามร้านอาหารแล้วปั๊มนี่มันยัง
ขายของก็ดี
ขายของบ่
มักอยู่ขายของ
เออ
ขายของตามร้านตามนะขายเสื้อผ้าขาย
แรงเงินเดือนเด้
เงินเดือนก็ ช่วงหลังๆนี่ก็บ่หลุด300กว่าบาท350บาท
ต่อมื้อ
ต่อมื้อ
เป็นเดือน
เป็นเดือนมันก็ตกอยู่หมื่น ค่ารวมโอมันสิมีโอนำแต่ละมื้อ
ตะกี้เนาะมัน ว่ากันว่าคนที่ไปไทยเนาะ สิ่งหนึ่งที่ ยังค้างคาใจบ่นิรันดรมื้อนี้อยากถามเนาะถามแบบ เปิดอกเลยเนาะ ไปไทยนี่ คนลาวไปไทยนี่ส่วนใหญ่นี่เป็นหยังเขาคือมักสักลาย
ฮ้วย <laughs> ว่าตาม มันเพราะว่า มันก็ เห็นคน เขาสักกันหลายคนก็อยากสักนำเพราะว่า ร้านสักคนสักอันนี้ไผก็เป็น
แพงบ่สักลายอะ
บ่ได้แพง
เท่าไหร่
1,000กว่าบาทนึง
พันบ่
แม่น
อันทางหลังเลยให้เบิ่งเบิ่งเบิ่งเปิดเบิ่ง
ทางหลัง ทาง500
ทางหลัง เปิดเบิ่งลายเบิ่ง อยากเบิ่งลายเลยเนาะ
โอ้ยลาย
อันนี้มันยังพญานาควะมังกร
บ่งาม แม่น
เออ คักเนาะ
บ่ได้คักแล้ว
นี่แหละวัยรุ่น
วัยรุ่นงานเว้ย
นั่นแหละไผไปก็สักลายไผไปก็สักลายนี่ก็มาแต่ละเทื่อแต่คนเห็นคนอยู่บ้านเนาะ คนอยู่บ้านไผไปก็ มีลายมากลับมานะ
เพราะมันวัยรุ่นมันเห็นเขาสักกันหลายคนแล้วอยากสักเพราะร้านสักก็ง่ายไผสักก็ได้ให้หมู่ให้คู่สักให้ก็ได้
เออ เบิ่งเอาตัวนี้ให้มันดังๆมึงดู ລາຍລະ 500 บ่
แม่น
พัน
หมู่คู่ซักให้
พันกว่า หมู่เดียวเนาะ
แม่น
คันบ่แม่นหมู่นี่คันไปซักหานทั่วไปนี่
สิแพง แพง 4-5,000 เป็นหมื่น
โอ้
เสีย
สั่นไปเอาแตลายตินี่
<laughs>
ม่วนบ่อยู่ประเทศไทย
ม่วนแล้ว
เอออาหารการกินนี่คือบ้านเฮาบ่
มันเป็น อาหารการกินมันบ่คือ อาหารการกินก็มันก็สะดวกแหน่เพออยู่เมืองตัวเมืองใหญ่
เก็บเงินได้บ่ไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทย
ก็ได้อยู่
เออ
ช่วงหลังก็ได้อยู่คันบ่ย้ายงานดุก็ได้อยู่
ได้เนาะ
ได้อยู่
มักย้ายงานบ่
มักย้ายงานนะช่วงวัยรุ่นช่วงบ่มีเมียก็ย้ายงานดุ ไปนำหมู่นำคู่
อันระหว่างเงินเดือนอยู่ไทยกับเงินเดือนอยู่นี่ตัวใดแพงกว่ากัน
อยู่ไทยแหละแพง
อยู่ไทยบ่
แม่นอยู่ไทยแพงกว่าแต่ว่าการใช้จ่ายมันสิหลายค่าห้องค่าน้ำค่าไฟ
จักปีไปไทย
ไปครั้งแรกก็2 ปี ไปครั้งที่สองก็ ปีปลายแหละ
ครั้งที่สองครั้งที่สาม
ครั้ง ครั้งที่สามก็2 ปี ครั้งที่สี่นี่ปีปลาย
ปีปลายก็หลายปีเนาะ
หลายปี เริ่มไปไทยตั้งแต่ปี 2006
ไทยนี่ ความเจริญมันมาให้เว้าได้เนาะ
หลาย
เคยเข้าเทคเข้าบาร์อยู่บ่
เลย เคยอยู่ไปมาหมดแล้ว <laughs>
อันอยากรู้ ไปเมืองไทยนั้นไปอยู่จังหวัดอิหยัง เมือง
แรกก็จันทบุรี
จันทบุรี
จันทบุรี
จันทบุรีนี่มีบ่อนสถานที่บ่อนเขาแบบเฮาไปท่องเที่ยวมันยังบ่
บ่ค่อยมีปานใดอยู่ถ้ามีนะอยู่ระยองมีอยู่
ระยอง
แม่นเที่ยวทะเลเที่ยวนะ
ทะเลทะเลยังอยู่ระยอง
ทะเล <laughs> บ่ยังบ่รู้เกาะ
เคยไปเชียงรายบ่
เชียงรายบ่เคย
เคยบ่
แถวบางแสนนี่เคยอยู่ แถวชลบุรี
บางแสนนี่ชูไปพุ่นโตบ่อนเขาว่าวงเวียนใหญ่อันอยู่จังหวัดหยัง
วงเวียนใหญ่ มาอยู่กลางกรุงเทพเลยวงเวียนใหญ่
บ่
อืม
เคยไปอยู่จังหวัดหยังแหน่ไปสี่เทื่อนี่
จันทร์ครั้งแรกก็จันทบุรี ครับ
จันทบุรีเฮ็ดงานหยัง
เฮ็ดงานสวนทุเรียน
ทุเรียนเนาะเดือนเท่าใด
แล้ว เดือนหนึ่ง4,000 4,500
เดือนหนึ่ง4,000
4,500
4,500โอ้เดือน4,000เนาะ ถูกเนาะ
ถือครั้งที่สอง
ครั้งที่สองอ่ะ
ครั้งที่สองก็ไปอยู่จังหวัดนนทบุรีบ่แม่นจันทบุรีนนทบุรี
นนทบุรีเออ
แม่น
นนทบุรีนี่
แถวไอ้พระราม7อันนี้
แถวพระราม7เนาะ
แม่น
แถวพระราม7นี่มีบิ๊กซีใหญ่บ่มีนั่นน่ะ
ก็ มีแล้ว ก็อยู่ไอ้พุ่นอยู่ จังหวัดสมุทรสาครอยู่แถวไอ้เอกชัยเออมหาไช
อืม
มหาไชเมืองเก่า
ตอนนี้คิดฮอดประเทศไทยบ่คิดอยากไปอยู่บ่
คิดฮอดอยู่อยากไปอยู่แต่มันคาพยาธิ <laughs> คาโควิด
โควิด ช่วงนี้ไข้แต่ มาก่อนเนาะ
แม่น ส่วนนั้นก็เคยไปหลายบ่อนอยู่ อยู่หลายบ่อนแถวเอกชัยแถวนี้เคยอยู่โรงงาน โรงงานเสื้อผ้าโรงงาน อยู่หลายบ่อน
อันนั้น ผู้สาวไทยงามบ่
ฮ้วยงามแหล้วเนาะ <laughs> บ่อยากเว้าแล้วของงาม <laughs> ผู้งามก็ขี้ร้ายแหละ <laughs> อยู่แถวพระประแดงครั้งที่สามครั้งที่สามก็อยู่พระประแดง
พระประแดง
พระประแดงแม่น
พระประแดง
พระประแดง
อันนั้นเฮ็ดงานหยังอยู่
พระประแดง พระประแดงขายผ้า
ขายผ้า
แม่น
ขายผ้าในมื้อหนึ่งเท่าไหร่
ผ้า มื้อหนึ่ง ครั้งแรกเขาให้300กว่าบาทแต่
300
มันอยู่มากอะเขาให้400 400กว่า 420บาท
400
แม่น
420มีเงินติปอยู่บ่มีนะ บ่มีบ่
มีอยู่ขายผ้าได้ดีเพิ่นก็ให้อยู่
อันขายอันน้ำมันได้ซะ
ขายน้ำมันก็
อยู่จังหวัดหยัง
ขายน้ำมันก็นนทบุรีอยู่แถวปากเกร็ด
แถวปากเกร็ด
แม่น แถวอำเภอปากเกร็ด
แถวอันนี้แม่นใจกลางกรุงเทพบ่
อยู่ บ่เนาะ
กรุงเทพอยู่ไสกรุงเทพ
นอก อยู่แถวพู้นแหละแถวอนุสาวรีย์แถวประตูน้ำแถวลาดพร้าวพู้นแหละ อยู่ตัวเมืองใหญ่ อยู่แถวพู้นแต่ว่าเคยไปเที่ยวอยู่แต่
เคยไปเที่ยวเนาะไปหาผู้สาว
บ่ได้อยู่ อืมหาสาวสาวมีแต่ผู้งาม เคยไปอยู่แต่บ่เคยอยู่
คนลาวหลายบ่อยู่ไทย
หลายหลายแหละยามไปต่อบัตรแฮ่งหลายคัก
โอ้ ไปไทยนี่
หลายแท้
เปรียบเหมือนเชื่อว่าบ้านเราเองเนาะ หนึ่งมา
เออการเว้าการจาคล้ายๆกันของอยู่ของกินก็มันคือกันแฮ่งดีแบบพวกอีสานนี่กินคือกัน
เออ อืม
มันก็ง่ายง่ายแนวหนึ่งหาของอยู่ของกินง่าย แบบเขากินได้เราก็กินได้หั้นนะ
อืม
แบบของอยู่ของกินมันคล้ายกัน
ต่อมาหมู่ตอนนี้ครับ
อืม
อันไปเฮ็ดงาน ขายน้ำมันหันอยู่บอนบักจะโทอยู่บ่
แม่นว่าจันโทอยู่
ตอนนี้ตอนนั้น
ก็ฝากถึงจันโทแหน่
เติมน้ำมันนังได้มื้อหนึ่งเท่าไหร่
มื้อหนึ่ง300กว่าบาทแต่สิมีโอนำแต่ละมื้อ
แต่ละมื้อมีโอนเนาะ
มีโอทีนำ300 กว่าบาทอยู่นำเพิ่นกินเอง
สั้นเดือน กินนำ กินเองบ่
แม่นค่าห้องอยู่นำเพิ่น
ค่าห้องเราบ่ได้เช่าเนาะ
บ่ค่าน้ำค่าไฟบ่ได้เสีย
ม่วนเนาะบ่เคยอันไปเที่ยวอยู่อันน่ะเคยไปเบิ่งบ่อน
ม่วนอยู่
สถานี รถไฟบ่ตัวบ่อนเขาว่าใหญ่ๆ
บ่นี่บ่ได้ไปบ่
บ่เคยบ่ แถวอันนั้น่
มีแต ไป
กลางบางซื่อบ่
จั่งว่า นี่ก็บ่เคยไปแถวเจ้าของ
ยังบ่เคยไป เส้นทางเบิ่งเส้นทางความเจริญของไทยนี่มัน
ส่วนหลายก็
มีจักเลนเส้นทาง
เส้นทาง
เออ
มีสี่เลน
มีสี่เลน
แม่น
สี่เลนขึ้นไปบ่
แม่น
มีใหญ่กว่าหันบ่
ใหญ่กว่าหั้นบ่
อืม
ก็ใหญ่หั้นแหละใหญ่สุดแล้วนะก็สี่เลนใหญ่ใหญ่สุด ใหญ่ หมายความว่าขึ้นลงขึ้นนี่เด้
อืม
เส้นทางใหญ่แหละสี่เลน
เบิ่งข้างหนึ่ง
ข้างละสอง
ข้างละช่องบ่
ข้างละสอง
อันบ่มีบ่โตประมาณ8เลนข้างหนึ่ง8เลน
แปดเลนเนาะ
ขาขึ้น8ขาลง8เป็น16มีบ่
คือบ่มีนะจังว่าบ่ไปบ่ทั่วคือกัน
แถวกรุงเทพนะแถวกรุงเทพ
ส่วนหลายก็เห็นแต่สี่หั้นแหละ ขึ้นสี่ลงสี่
จักชั้นเส้นทาง
ว่ามันหลายแล้วเนาะสามชั้นก็มีแล้วสะพาน
สะพานไปกันหลายเนาะ
<laughs> จัก ทางด่วนบ่จักทางหยังหลายสามชั้นสี่ชั้นก็มีแหละ
อืม เนาะ อันนี้อยาก
สะพานหลายสะพาน
ความฝันนี่อยากไปประเทศไทยแต่ตอนนี้ก็คือสิแม่นบ่มีโอกาสแล้วเนาะ เบิ่งโควิดช่วงนี้ก็ เนาะ
แม่นโควิดมาเรื่อยๆบ่มีเวลาไปถ้าไปมันก็ดีอยู่ ไปอยู่บ้านเขาก็งานการก็อยากสบายแหน่หน่อยหนึ่ง
อันนั้น อยากถาม คนไทยนี่สมมุติว่าเราเป็นคนลาวเขาไปเฮ็ดงานนี่เขาจะแบบว่ายอมรับเราบ่ต้อนรับเป็นอย่างดีบ่
รับอยู่ครับก็เป็นหมู่เป็นเพื่อนเป็นอ้ายเป็นน้องก็เอิ้นอ้ายเอิ้นน้อง
คือกันเนาะ
กันคือกันเพราะว่า เขาก็คือว่าบางทีพ้อคนอีสานก็ <laughs> เอิ้นอ้ายอ้าย
สมมุติไปทำบิดเนาะ ไปเฮ็ดงานทำบิดนี่เว้าภาษาไทยนี่แบบว่าเขินบ่
<laughs> เว้าบ่เป็น <laughs> เว้าบ่ออกแล้วบ่เป็นเขาเว้ามาบ่รู้ยามเขาใช้มาก็จักแม่นหยังแนวรู้ก็รู้แนวบ่รู้ก็บ่รู้แหล้ว
บ่รู้บ่คิดว่าไปแล้วก็รู้โลดภาษา
บ่รู้ บ่รู้โลดโอ๊ยพอแรงมันสิเว้าได้
เอาสมมุติอันกะซ้ำบ้านเราเอิ้นกะซ้ำบ้านเขาเอิ้น กะละมัง
แม่น
กะละมังมัก
กะละมังนี่พอเข้าใจอยู่เนี่ยมันมีหลายอันหลายอย่างที่เราบ่เข้าใจเดะ
ก็มีแนวบ่เข้าใจเนาะคันแถวอีสานนี่เจ้าโดยคือกันกับลาวบ่
มี แม่น บ่แล้ว บ่แถวอีสานก็มีแต่ครับ
ครับผมเนาะ
แม่น
ส่วนหลายเราก็มักเบิ่งในโทรทัศน์
<coughs>
แม่นหยังเราก็เห็นเนาะ
แม่น แต่เดี๋ยวนี้มันง่ายขึ้นหมดแล้วเดะตอนนั้นไปก็หลายปีมาแล้วแต่ปี2006
อืม
ไปไทย ซุมื้อนี้เบิ่ง
แต่ 2006
แม่น
หลายปีแล้วเนาะ
ไปครั้งแรกแต่ปี2006
ช่วงนั้นมันไปง่ายเนาะ
แม่น
มันบ่มี บ่เกิดเหตุการณ์พยาธิพะเยาคือแบบนี้เนาะ
แม่น งานการก็สบายหาง่ายอยู่ การอยู่การกินก็นะ งานมันอาจสิเบาแหน่มันสิง่ายกว่าอยู่ลาวเราแหน่ ลาวเราสิหางานยากเฮ็ดงานเงินเดือนก็ บ่นั่นบ่จัก
อันมาอยู่ลาวดนแล้วก็ ภาษาไทยนี่ยังเว้าได้บ่
พอได้อยู่ แต่อยากให้ <laughs> มันก็บ่อยากได้ปานใด แต่ยังรู้จักอยู่ <coughs>
ไปเที่ยวทะเลแถวอันนั้นม่วนบ่
ม่วนแล้ว
ทะเล
สาวฝรั่งหลายต่างชาติหลาย
ต่างชาตินักท่องเที่ยวบ่
แม่นชลบุรีหลาย
นักท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวหลาย
หลายกว่าอยู่ลาวเราบ่
หลายแล้วไทยหลายขนาดหลาย มันหลายประเทศหลาย มาจากจีนมาจากญี่ปุ่นหลาย จีนก็หลาย แถวนี้แถวประตูน้ำนี่พวก อันนั้นมันหลาย
และสำหรับคลิปนี้เนี่ยมีหยังอยากฝากถึงพี่น้องชาวไทยเนาะ แบบว่าอยากว่า คุณงามความดีของพี่น้องชาวไทยนี่มันเป็นจั่งใดบ่เฮาอยากขอบใจเพิ่นนะถ้าว่ามีคนไทยมาเบิ่งนี่แหละมีหยังอยากบอกพี่น้องชาวไทยเฮา
ก็อยากบอกว่าก็ดีอยู่ก็ขอบอกขอบใจที่แบบว่า ต้อนรับพวกอ้ายน้องฝั่งลาวเราไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พู้นเนาะ
ได้ให้โอกาสเนาะได้ให้โอกาส
ก็ฮักแพงให้ได้โอกาส
หาเงินหาคำ
ชอกงานหางานทำได้เงินแล้วก็ ฮักแพงกันเสมอมาก็คือว่าเนาะอย่างดีนะต้อนรับอย่างดี
ไทยลาวนี่เปรียบเหมือนพี่น้อง
เจ้าพี่น้องกันอ้ายและน้อง ส่ำนั้นเนาะ
เปรียบเหมือนพี่น้องกันเนาะ
แม่น
อ้ายกับน้องเนาะ
แม่น ก็ดีอยู่
ลาวไทยไปมาหาสู่กันมันก็ คือกันเนาะคือกันกับลาวเนาะ อันนั้นขอบคุณแบบว่าเป็นภาษาไทยเลย
ขอบคุณครับ <laughs>
มีหยังฝากบอกให้ เขาเจ้ากดไลค์กดแชร์เนาะ
ถ้ามักก็กดไลค์ถ้าสนใจก็กดแชร์ ให้คนเขาเบิ่งหลายๆครับ
ถ้าว่าผู้ใด
<laughs> ขอฝากนำแหน่ครับ
ถ้าว่าพี่น้องชาวไทยคนใด ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากแชร์ให้พี่น้องหลายๆคน
ครับ
ให้แชร์ให้หลายๆคน เบิ่งนำกันเนาะ ว่าถ้าว่าคลิปนี้มันบ่มีประโยชน์ก็ขอโทษเนาะ
ครับ แม่น
ขอโทษขออภัยนำพี่น้องชาวไทยสู่ทุกคนเนาะอันนี้ ก็เป็นคลิปแรกที่ว่า สัมภาษณ์คนที่ว่าเคยไปเฮ็ดงานเมืองไทยเนาะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เนาะโอเค
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
บ๊ายบายเนาะ